ความชื่นฉ่ำแห่งวัยหวานในวันวานยังไม่ทันจางหาย ความทรงจำที่เก็บเกี่ยวมากมายยังคงตราตรึงไว้ในบ้านเบญ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบุคคลที่จะนำพาเราย้อนรำลึกความทรงจำดีๆแบบนี้อีกครั้งในปีหน้า พลตำรวจตรีสาโรจน์ พรหมเจริญ ศิษย์เบญจมะรุ่น แปดสิบสอง ประธานกลุ่มสายชนสอง ขอเสียงปรบมือดังๆให้เกียรติต้อนรับพลตำรวจตรีสาโรจน์ พรหมเจริญ ประธานจัดงานคืนสู่เหย้าชาวเบญจมะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี มิตรภาพความทรงจำที่บ้านเบญในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า